สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
คนไข้ชาวเกาหลีใต้หลายร้อยคนได้ออกมารวมตัวกันในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้แพทย์ยุติการหยุดงานที่ยาวนานและเรียกร้องให้มีกฎหมายเพื่อป้องกันการดำเนินการทางอุตสาหกรรมใดๆเพิ่มเติมที่ส่งผลกระทบต่อบริการสาธารณสุข โดยการประท้วงของคนไข้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่แพทย์ฝึกหัดหลายพันคนนัดหยุดงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เพื่อประท้วงแผนของรัฐบาลที่จะเพิ่มโควต้าอาจารย์แพทย์ซึ่งพวกเขาอ้างว่าจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาเฉพาะทางโดยการหยุดงานดังกล่าวได้สร้างผลกระทบอย่างหนักทำให้เกิดการหยุดชะงักในโรงพยาบาลและทำให้เกิดความล่าช้าหรือยกเลิกการรักษาที่สำคัญของผู้ป่วยจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในเดือนพฤษภาคมรัฐบาลได้สรุปการเพิ่มโควต้าการรับเข้านักเรียนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนสำหรับโรงเรียนแพทย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรัฐบาลกล่าวว่าจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์และประชากรสูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางแพทย์อาวุโสและศาสตราจารย์ทางการแพทย์จากสถาบันการแพทย์หลักบางแห่งของประเทศเพิ่งเข้าร่วมการหยุดงานประท้วงอย่างไม่มีกำหนดเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวมไปถึงแพทย์ในสถานพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดบางแห่งของประเทศยังได้ระงับการรักษาผู้ป่วยนอกและการผ่าตัดที่ไม่ฉุกเฉินอีกด้วย